พิธีเบิกเนตรคืออะไร สำคัญยังไง ยี่สิบ ธันวาคมนี้ พิธีเบิกเนตรองค์เทพเศียรครู ณ หอครูวิเศษศิลป์ พิธีเบิกเนตรอธิษฐานจิต เป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์ที่มีมาตั้งแต่โบราณ เป็นการขอพลังขอบารมีจากครูบาอาจารย์ และอัญเชิญจิตวิญญาณหรือพลังของครูบาอาจารย์ให้มาสถิตอยู่ณเศียรครูที่เป็นตัวแทนของครูแต่ละองค์ ด้วยการเปิดตาครู ด้วยพระเวท คาถา และจิตตั้งมั่นของผู้ศรัทธาและผู้ประกอบพิธี รวมทั้งเป็นการเปิดทางให้เสียงให้แรงอธิษฐานของศิษย์ส่งไปให้ถึงครูให้ได้รับรู้ถึงศรัทธาของผู้บูชาได้อย่างชัดเจนยิ่งขึ้น พิธีนี้จึงไม่ใช่แค่พิธี แต่คือการปลุกพลังแห่งครูค่ะ สำหรับผู้ศรัทธาที่ต้องการบูชาเศียรครูอย่างถูกต้อง พร้อมเชิญครูลงสถิตอย่างถูกครู สามารถสั่งจองเศียรครูเข้าทำพิธีในฤกษ์สุดท้ายของปีนี้ได้เลยนะคะ